ทำไมมันแหลกกว่านี้วะ
นี่ครับ แล้วมึงปิดเพื่อ
มาดูดิ ไลฟ์สตรีมสวยยัง
เองก็อย่าเพิ่งเออถ่ายทอดสดแหละ
นี่ถ่ายทอดสด โอเค มาแล้วครับมารีบมาดูกันเลยวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดกับพี่ผมนะครับ Sky Bus เจ เค ที วี แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่นไม่ค่อยเก่ง
พี่เล่นไม่ค่อยเก่งนะงานนี้
จะตีทำไมล่ะเฮ้ยจะตัดไม้
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาตัดไม้ก่อนเนาะรอท่านผู้ชมก่อน นี่ครับพี่ผม พี่โชว์หน้าโชว์หน้า เออ ตัดไม้ก่อนนะครับ
น้อยจะเข้าเข้าออกออก
อาจจะแหลกๆหน่อยนะ
เดี๋ยว
ไลฟ์สตรีมสดอยู่พี่
พี่บิวไหนถีบเท้ายาหน่อยดิ
ตัดไปเรื่อยๆนะครับ
หลับ อันนี้
อันนี้เป็น อี พี แรกนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สตรีมเอาอย่างเดียวนะ
บีบแรง เบาๆ
จุ๊บจุ๊บ
เท้าย่ามันชา
เอออ่อนหนึ่งนาทีละ
ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรง
ตัดไปนะ จะมีใครมาดูบอกไหมครับ
ก็ไม่รู้
เก็บเงินได้อะไรแล้วมั้งบิว
เกลี้ยงครับตอนนี้
ทำไมอ่ะ
มันบัตรธนาคาร
ผ่อนผ่อนกีตาร์อยู่
ปันกีตาร์
ผ่อนผ่อนกีตาร์อยู่
หนูรู้ผ่อนให้ใครผ่อน
ผ่อนเดือนเท่าไหร่
เล่นไปนะ
พอซื้อ
พอซื้อครับ
โอ้ยเสียงซอมบี้ว่ะ
ผ่อนผ่อนไปเท่าไหร่แล้ว
ผ่อนผ่อนไปพันสามครับ
แล้วทั้งหมดเท่าไหร่
ครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่
ทิกเกอร์แพดผมไม่แจกนะ โอ้ยต้อง
พันสามเลย
โอ้เสียงแมงมุมเพียบเลย
แล้วร้องเพลงได้อ่ะ แล้วร้องเพลงอะไร
เพลงไม่เคยได้
ได้ทุกเพลง
ร้อง
บาย
โอ้ยลื่นนิดหน่อยได้ไหม ขออนุญาตไปปิด texture pack ก่อนนะครับ พัดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอไปปิด texture pack ก่อน
ที่เปิด
texture pack โคตรแหลกเลย ออกแม่ง
ปั๊บนิ้ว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 
เออใช่
เองกลับด้าน
เปิดหน้าไปแล้ว <laughs> เปิดหน้าไปแล้วช่วงนี้
เป็นไงอ่ะ
เดี๋ยว เอา texture pack ออกก่อนโอเค กลับเกม
นะครับ เป็นไงครับ
เออดี
โย มาดูกี่คนแล้ววะ โอ้ไม่
เมื่อวานยังดูเลย
โอเค หายใหญ่ไปอีกสองสอง
ที่จะไปกอต่อไป ทำอะไรดี
ถ้าจะเล่นไอ้นี่เลย เครื่องที่สร้างไว้เนี่ยบอก แก
อย่าบอกนะใช้พาสร้าง เป่า
เฮ้ย
เป่าวงจี้ เป่าวง มันคงปัง
ปิดไฟหนู เอองั้นน่ะ
ตึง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  ตึงตึงตึง ตึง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  ทำไมน้ำมันสีม่วงไม่สี
เหม็นกลิ่นอะไรเนี่ย
ผมไม่ได้ตดนะ
ใครเอาน้ำอะไรมาเล่นเนี่ยคงเปล่า
น้ำอะไรนะ
เหม็นกลิ่นเหมือนน้ำยาเลย
แม่ของหนู
เอาอะไรมาเล่น
ไหนพี่ดูลองรูปตรงนั้นดูดิ ได้ได้เลยด้วย
หกอะ
กดไป
จะเดินลื่นไหมอ่ะจะเดินลื่นไหม
ไม่มีคนดูเลย
ไม่เล่นนะไม่เล่นครับ
เอ็งเปิดอันนั้นเลยน้ำ ใส่
นะ
น้ำ
มันเป็นโปรแกรมอยู่แล้ว
เออตาย
ศูนย์คนดู แม่มุมอยู่ไกลเลย
ขีดกำนิ้วอ่ะกำ
โอเค
เออเออกำกำอย่างเงี้ย
กดหินก่อน
เลือดยามันเดินมันเดินไปถึง
อืม
สองอันของดาบโอเค
สองอัน
อืม
อืม
หาหมอ
อืม
อืม
ไม่ไปอ่ะ
ที่อยากหาละหมอ
เออไม่ด้วยนะ
อืม
หนู หนูถ่ายทอดสดอยู่เกรงใจ
เป็นนั่นเป็นนี่เป็นนั่น ไปบ่อย
นู่นนี่นั่น หนู
เงียบๆหน่อยหนูถ่ายทอดสดอยู่
ปา ปา
เครื่องนี้เราดู
โอ้ขุดเช้าเว้ย
เข้ามา ลบ
อยู่ไหนวะ
ไม่เรา
ผ่านหา
ดูเลย
อย่าไปใช้มันขี้เกียจ
ไปแล้ว นี่บ้าอุทาน ไม่ต้องออกมาหาปุ๊บไว้
อย่าไปใช้มัน ตัวไหนขี้เกียจยาไม่ใช้แล้ว
มันมาสร้างบันไดไว้ตรงนี้ ครับ
เนาะ
ของ รู้ของไม่ถูก เอ้าพวกไม่ได้คราฟมา
ศูนย์ดูครับพี่ไม่มีใครดูเลย
โอ้กินแล้วท้องแข็งเลยอ่ะ
อืม
โอ้
เดี๋ยวตอนคืนลุกมากินอีก
กินแล้วเคี้ยวแหลกๆหน่อยเลยหวานอ่ะ
หนูเช็ดน้ำไก่มองรู้รู้เลยข้าวเต็มท้องไก่
ให้นวดต่อไหมอ่ะ
เออเช้านี้ ผมไปไหนมา
น้ำ
เดี๋ยว ทำเซตสูงก่อน
ตอนนี้เราก็มามาขุดทรายกันอยู่นะบัส
แล้วหนูไปโรงเรียนใช้เงินหมดไหมทุกวันทุกวันอ่ะ
สามสิบเอ็ด
เก็บวันเท่าไหร่
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
วันวันหนึ่ง
อืม
ร้อยหนึ่งอ่ะ
ของโรงเรียนหนูมันแพง
ของเล่นหนูไปซื้ออะไรของเล่น
ไม่ของเล่นของกับข้าวโรงเรียนอ่ะ
อืม
จานเท่าไหร่พี่เบล
นะ
จานเท่าไหร่
อืมห้า
ซื้อเป็นอย่างเหรอ
หนักแกงไงผัดข้าวอ่ะหนูก็กินอย่างเดียวไปต้องมีกินอย่างสองอย่างหรอก
คือมอนเดี๋ยวหนูจะเสียตังค์ เสียตังค่าข้าว
ไม่เรียนที่ไหน
ก็ลงวัดตัวยาง
อันนี้เขาเรียนโรงเรียนฝรั่งนะ
เดี๋ยว หลังหนูเรียนไปหนูภาษาอังกฤษเลย
เออทำไมอ่ะ เยอะ
ไม่ได้พูดเลยบัส
ยังไม่มีคนดูเลย
เรื่องนี้แต่ภาษาจีน
เนี่ยศูนย์คนเนี่ย
ได้ภาษาจีน เออที่โรงเรียนหนูสอนแต่ภาษาจีนนะ
ไม่ใช่ทั้งโรงเรียนเด็กห้องหนูอย่างเดียว
เขาให้เลือกสายที่จะเรียนเหรอเนี่ย
ไม่อยากเรียนจีนนะ
ครับ
เวลาจะไปเที่ยวจีนจะได้พูดได้ใช่ไหม
เดี๋ยวก็ เนี่ย สอบ เอที
ผู้หญิง
เค ระดับก็ได้ไป
ผู้หญิงจีนน่ะหนู คนจีนมันขี้นะไม่ดี
ครับ
ไม่สู้จีนกว่าอยากคนไทย
อ่ะ
ใช้ แบบไม่หยุดเลยครับพ่อหนูเคยไปทำงานให้ ปรับดินให้
มันเค็ม
นี่เสียงซอมบี้แต่ไม่เจอซอมบี้
ที่แรกว่าจะเรียนญี่ปุ่น
ไปกินข้าวแป๊บเดียวก็
แต่ภาษาญี่ปุ่นมัน หนูไม่ได้เรียนไง
นะ
ตอนป .หก เรียนแต่ภาษาจีน ก็เลย
บัส
เลือกอันนี้ดีกว่า
ได้หกสิบสองนะ
ภาษาญี่ปุ่นอะสบายกว่าเยอะเลย
โอ้พอเถอะ
มันมัน
ต่อไปเมืองจีนก็จะเริญอ่ะเขาเขานี่กับเราเขา
หกสิบสี่
หรือทำงานเมืองจีนก็ได้
ไปเดี๋ยวเราเอาไป
อ่ะ
เมืองจีนเขาพัฒนาเยอะ
ภาษา ภาษาภาษาจีนเป็นภาษา
เอ็งอยู่ตรงไหนของโลกเนี่ย
เออทีพีไปหา
กลางระดับที่สอง
ไม่ต้องออกจะชื่อแล้วพี่
ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่หนึ่ง
สากลแล้วจีนอ่ะ
ครับ
จุ๊บ
จีนก็ต้องเรียนอังกฤษก็ต้องเรียน ค่อยๆแกะไปทีละตัวสองตัวเดี๋ยวก็เป็นเองอ่ะ
ตอนนี้โรงเรียนเขากำลังจะเปิดรับสมัครสอนภาษานิวซีแลนด์แล้ว
นะ
เขาไปทำ โอ เอ็ม อะไร เอ็ม ยู อะไรอะ
อืมผ่านคือไม่ใช่ ไม่ต้องชอบตกจากที่สูงอย่างนี้ บาสเองอยู่ไหนเนี่ย
ถ้าหนูอยากเรียนนะนิวซีแลนด์อ่ะ
ไม่อะ
เฮ้ยเจอเหล็กว่ะ
อุ้ยเจอฐานเลย
จะแอดอะไรก็อยู่นิวซีแลนด์
อังกฤษไม่ใช่เหรอ
นิวซีแลนด์
ลอนดอนอะนะ
นิวซีแลนด์
เหรอครับ
นิวซีแลนด์นี่เป็นของอะไรเนี่ย
แล้วแล้วปู่ดิเลกอะ ปู่ดิเลกเขาเป็นคนอังกฤษไม่ใช่เหรอ
เป็นฝรั่ง หนูเคยเห็นหน้าเขาไหม
ไม่เคย
ทำไมหนูรู้จักชื่อเขาว่า
เอ้าก็เวลาพ่อไปรับไง
อ๋อถ้าหนูไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะ
ไม่เคย
หนูบีบเท้า
เห็นแต่ย่า
ไม่ต้องแรงนะลูกเบาๆให้เบือลมมันเดิน
เห็นแต่ย่าแอดตอนไปไหว้เชียงเม้ง
ปีนี้เขามาป่ะ
หนูไม่ได้ไป
เอาพอหนูไม่ได้ไปอ่ะ
พ่อไปแต่หนูเรียนซัมเมอร์เลยไม่ได้ไป
ว้าย ตกใจหมดเลย เดเวลเว้ยเดเวลเดเวล เวลยังไม่ถึงหนึ่งเวล
เราสองแล้ว
เวลจ๋า
เจอเหล็กเยอะเลย
เราขุดฐานไม่หมดเลยบ้าส
โอ้ยไม่ต้องขุดหมดก็ได้ ถ้าหมดเดี๋ยวค่อยมาขุดใหม่ เดี๋ยวรำคาญเสียงซอมบี้จะฆ่าทิ้งหมดเลย
มียังมียังบาส
อะไร
เวลไม่ไม่ใช่
ยังไม่
คนดูอะ
ศูนย์
เขานอนกันหมดแล้วมั้ง
โอ้โหเวลานี้ใครจะนอนมั่ง
มี
หนูเรียนหนูอยากทำงานอะไรหนูอยากทำอะไร
ไกด์นำชม
ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ใจหนูอะใจหนูคิดอะ
ใจบาส
ใจ ใจหนูอ่ะ หนูไม่อยากเป็นพนักงานในบริษัท
เออ ไม่อยากเป็นหนูก็ต้องเรียนให้เก่ง
ไม่คือหนูไม่ไม่ถนัดแบบว่าต้องมาเขียนบัญชีอะไรพวกนี้มัน
อืม
ก็เลย
พัด
เอกสารมันก็ไม่ค่อย
กำลังฆ่าเนี่ย ไปฆ่า
อืม
ก็คิดว่า
เราหิวจะตายอยู่
เรียนจบ ไปอยู่ที่ประเทศจีนจริง ไม่ก็ประเทศอะไรก็ได้ที่มีงานเยอะ
ไม่แล้วพี่ทำไม
วิ่งไม่ได้แล้วว่ะ
หนูไม่อยาก
ๆยังไม่รู้เลย
หนูไม่อยากเรียนเขียนเขียนหรอ
ภาษาจีน
ไม่หนูอยากเรียน
อู้บัสขุดไปด้วยนะ
พวกเขียนพวกอะไรเงี้ยนะ มันจะมันจะหนีพ้นไหมอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ทำงานบริษัทก็ต้อง มีเอกสาร นี่
ก็
งานที่ไหนก็ต้องเขียนหมด
พวกช่างภาพอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อนาคตมันไม่ไปไกลนะ
ก็ คิดว่างานไหนได้ตังค์เยอะที่สุดหนูก็ทำ
ไอ้ตังค์เยอะไม่เกี่ยวกับเราเรามีความสามารถนะ หนูก็ต้องขีดขีดเขียนเขียนให้เขาเนี่ย
แล้วบาส
นักวาดรูป
ความฝันตอนป .สี่ พี่ก็เป็นอย่างนี้
นักวาดรูป
อืม
แล้วพัดอะ
อืมอะไรอย่างนี้
พัดอยู่ไหนเนี่ย
มันจะขับรถ
อืม
ใช่เดาใช่ไหม
ใช่เลย ไม่พ้นหรอก
ถ้ามันจะขับไอ้ เค ซี บี แล้วอะต่อไปมันจะเป็นเถ้าแก่
เรื่องล้นอ่ะ
ไอ้น้ององุ่นก็จะเป็นจิตรกรวาดภาพ
ตอนป .สี่ หนูก็คิดอย่างเงี้ย ไอจิตรกรเนี่ย
โอ้ยหนูคิดมาตั้งแต่ปสามแล้ว
ให้บาสเป็นนักแคสเกม
เออ
เออ
หนูก็วาดรูปวาดรูปแล้วก็แปะฝาผนัง
นี่ที่ตรงนี้เหมือนเราเคยมาสร้างบ้านเลยนะบาส
แล้วก็มาล้มเลิกความคิดนักวาดรูป
ฮะ
เห็นไก่ผสมพันธุ์
ตอน ป .หก รู้ไหมทำไม
ถ้าถ้าอยากเรียนวาดรูปเก่งๆก็ไปอยู่กับอาจารย์เฉลิมชัย
สร้างตรงนี้ไหม
ตายก่อนหนูว่า
เชียงราย
อืม
ไม่ตายหรอก
พัฒนาก่อน
ก้าวหน้าแต่ก็เป็นลูกจ้างลูกน้องแล้วอะ เอาเนี่ย
เรียนรู้เหรอ
โตขึ้นหนูขายแบบอย่างเดียวพอ
ส่งแบตออกนอกประเทศจบแล้ว
นี่ไงลงตรงแบบนอกประเทศขายในประเทศไทยนี่แหละ
จะส่งยังไง เรือไม่ได้นะเรือไม่เอาเออ
ทางเรือ
เออ
เว้ยไม่ได้เครื่องบินไม่ถึง
เครื่องบินก็ไม่ได้
ทำไมมันคุณรู้จังวะ
ส่งเองเลย
เวลนี่ไงเวล
ที่จะส่ง ซื้อเฮลิคอปเตอร์ว่างั้น
ขับรถดิขับรถไปได้นะ
เด้อ
ส่งไปใกล้ๆบ้านอย่างเงี้ย
พัดสร้างด้านบนไหม
ประเทศพม่าเขมรอะไรพวกเนี้ย
ส่ง
ส่งมัน โอ้โห
เผื่อเราอาจจะโดนหลอกก็ได้
ครับ
ล้างมือเลย
เชียตก จะลองฟัดบิดดู
เยอรมันฟัดสดหรือฟัดบิด อยู่ไหนเนี่ย โอ้เดี๋ยวก็ตายหรอกพี่
ใช่ไหม
เฮ้ยไปอาบน้ำเดี๋ยวไฟดับ
ใช่ไหม ใช่ไหม
เร็ว
ใช่ไหม
อาบน้ำ
ใช่ไหม
อาบน้ำด้วยกันนะสาม